มาแล้วครับ มาอีกแล้ว ตึงมือครับผม ช็อตกลางคืน ถ่ายเป็นบางช็อตครับ เกือบสองครับ ตัวนี้เกือบสอง อันนี้ใส่โลครับ สวัสดีครับผม อีสานหากินบายเอลาย ไก่ต่อครับ อีสานครับ มากับทีมงานครับมื้อนี้ กับพี่อำนวยแล้วก็นักกอกกระดิ่งสั้นครับ ลงแม่น้ำตกปลากดอีกแล้วครับผม นี่มาเพราะความเซียน <laughs> บรรยากาศยามแลงครับ มาเพราะความเซียน โอเคครับผม เดี๋ยวเตรียมข้าวเตรียมของกะลองลงตกกันเบิ่งครับ รอชมผลงานนำกันครับผม เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้ชม สำหรับ
โสภาจ้า
<laughs> เหยื่อมื้อนี้ก็เป็นเหยื่อม้ามหมักครับ ม้ามหมักโสภา
ไปดูผลงานครับ
โสภาจ้า โอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศแม่น้ำให้ชมครับผม แม่น้ำ <laughs> แม่น้ำปราจีนบุรี กลับกล้องให้เบิ่ง เบิ่ง
ได้กิน มันได้กินเหยื่อของลุงหน่วยมาก
ผลครับ ท้องผลตกกุ้ง
ใช่
โอ้ย ปลาที่ประมาณอย่างนั้นชอบเนอะ
นี่ตกกุ้งครับผม น้ำยังนิ่งครับ น้ำยังพอไหลเลย กะสิเตรียมข้าวของรอน้ำไหลครับ เตรียมข้าวเตรียมของ คืนนี้เรามารอลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ โสภาจ้า
โสภาจ้า
คือรอแท้วะ ผู้ใดนี่
สิเด
<laughs> โอเคครับผม มาแล้วครับผม ของมาแล้วครับ ใส่สวยเลยครับผม ใส่งามมาแล้ว โสภาจ้า นี่ครับ ม้ามหมักโสภา เอาเรื่องเลยครับ เอาเรื่อง สวยงามเลยครับ โสภาจ้า โสภาแล้วนะ นี่ครับ เหยื่อเก่ายังเหลือครับ เสียบเพิ่มไปชิ้นหนึ่ง แล้วก็จุ่ม เห็นบ่ แล้วก็จุ่ม จุ่มแล้วก็จัด จุ่มแล้วก็จัด มาแล้วครับ มาอีกแล้ว ตึงมือครับผม ตึงมืออีกแล้วครับ รวดเร็วทันใจครับผม นี่ครับ นี่ครับ ม้ามหมักโสภา ใส่งาม ใส่งาม โสภาจ้า ครับ เหยื่อเก่ายังเหลือ ลุยต่อ
มาแล้วมาแล้วครับโสภาจ้า ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา หลุดล็อก
โสภาจ้า เหยื่อหมักโสภาจ้าครับ มาแล้วครับตัวแรกในคืนนี้ครับ
คลายเบ็ดคลายนั้นมาปล่อยนั้นมา ดึงมาดิ
ตรงกลางเรือ
เดี๋ยว ได้สวยครับได้สวย
เบ็ดเข้ามา
โสภาจ้า
โสภาจ้า
โอเค
ไม่ต้องยกขึ้นหรอกพี่เดี๋ยวมันหลุด
ไม่หลุดหรอกอยู่ในเรือนี่แหละ โสภาจ้า นี่
เหยื่อหมักโสภาจ้าครับ ฝากติดตามด้วยครับเหยื่อหมักโสภาจ้า ใช้ได้ผลครับ ถ้าใครไม่เชื่อต้อง ซื้อไปลองนะครับเหยื่อหมัก ม้ามหมักโสภาจ้า
คาปากเลยครับ ครับจ้า
มีแต่ของทั้งนั้นเลยครับ โอเคครับ ผลงานเบิ้งของพี่น้อยครับผม อ๋อ เกือบสองครับตัวนี้เกือบสอง
เพื่อเปิดขวด
สดสดเลยของผม อันนี้ใส่โลครับ โอเคครับถือว่าโอเคเลยครับมือทริปนี้
พอได้พอได้
พอได้พอได้ พอได้ต้มพอได้แกง <laughs> โอเคครับก็
พอได้ต้ม พอได้ต้ม
เก็บของขึ้นแล้วครับ นี่ ผลงานเหยื่อ มามักครับมามักโซฟา สวยๆงามๆ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขึ้นเร็วครับน้ำหนุนตกพอได้ ปลา บ่เขาครับน้ำหนุนน้ำบ่ไหล แล้วก็ฝากกดติดตามครับฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม อีสานหากินบายไล่ไก่ต่อครับ เอ้ย โดดคุบ เป็นกำลังใจครับเหยื่อหมักม้ามหมักโสภาครับ ก็คลิปนี้ก็ลาเพียงแค่นี้ครับผม ผมเอลายไก่ต่อครับนักกอกกระดิ่งสันกับเพียมน้อยก็ลาเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
ตะก๊อกตัวไหนวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม